ค่ะซึ่งมันมีความหมายก็คือสีเหลืองก็คือหลักธรรมความสอนคำสอนในการทำความดี
ดีนะนี่หมายความว่า
ส่วนสีแดงนี่ก็คือความอดทน ความเข้มแข็ง ความมุ่งมั่นในการทำความดี รวมถึงความเสียสละแล้วก็ความสามัคคีด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วปัจจุบันนะคะ โรงเรียนของเราเนี่ย เรามีปัจจุบันนะคะเรามีการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาลเลยถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาใช่แล้ว
เนอร์เซอรี่ ใช่แล้ว
นะคะก็
จนถึงม .6 เลย
ใช่ปีนี้ปีแรกด้วยหนูเป็นม .6 รุ่นบุกเบิกใช่ค่ะรุ่นแรกเลยค่ะ
นี่เป็นปีแรก
แล้วก่อนหน้านี้มีถึงอะไรนะม.5 อย่างเงี้ย
ม.3 ค่ะม.3 เท่านั้น
อ๋อ แล้วก็รับม.4 ม.5 ม.6 เพิ่ม
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้ว
ค่ะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ โรงเรียนของเราเนี่ยก็ยึดหลักปรัชญาที่ว่าทิ้งสิ่งชั่วร้ายมุ่งหมายสิ่งดี และคติพจน์ประพฤติดี มีวินัย
ทิ้งสิ่งชั่วร้าย
ใฝ่ความ คุณธรรมค่ะ
ตอนแรก
น้องเขาด้วย
ซึ่งเราจะใช้เป็นแนวทางในการจัดการและบริหารงานของโรงเรียนค่ะ
โพสหน่อย
กล้องนี้ใส่เสื้อเสร็จใส่เสื้อเสร็จใหม่
มาเสื้อใหม่หนึ่งสองสาม
เสื้อดีๆปกเสื้อปกเสื้อดึงดี
ได้แค่นี้แหละ
กล้อง
ยิ้มไปแล้วไม่ได้ยิ้ม
กล้องนี้ก็ได้นะ
จบนะจบจบ
โอเค
โพสโพส
pause
ทำหน้าสวยๆค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยขอบคุณครับ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
สองสาม